เอาละฮะอยู่กับผมรายการดักบูทีวีนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Let's Play Minecraft ของพี่สบัมบัมซัมโมบราเซตอย่างนี้นึงนะครับ โดยพี่เขาเลิกเล่น Let's Play แล้วนะครับ แล้วก็ได้แจก map มานะครับ ผมก็ได้ขอ map พี่เขามาเล่นนะครับ ใน episode ที่ 80 นะครับของพี่เขา แต่ของผมจะเป็น episode ที่ 81 นะครับ มาครับใครที่ดูคลิปพี่เขาชื่ออะไรนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับ โดย episode ที่ 81 นี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีรักษา NPC Villager ซอมบี้ให้กลายเป็น Villager ธรรมดานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณใส่น้ำเข้าไปครับน้ำเปล่า ที่มัน no effect นะครับ และตอนนี้อุปกรณ์ที่จะต้องมีก็ต้องอยู่ในกล่องนะครับ แบบนี้นะครับ อันดับแรกให้คุณเอานี่ นี่ นี่ และนี่ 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 อันดับแรกให้ปรุงยาก่อนนะครับ ให้เอาเนเธอร์หวานหรือเปล่าหรือตาแมงมุมดองเข้าไป เดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ กลับมากันต่อนะครับ ให้ใส่เนเธอร์หวานเข้าไปครับพอดีว่าเมื่อกี้ที่ผมไปดูคลิปพี่เขานะครับ คลิปพี่ปอนสตรีทเพลเยอร์นะครับ เราต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในตัวนี้มีอะไรแรก โอ้โห ฟาร์มแมนเสร็จยัง โอเคเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปให้เอาตาแมงมุมดองเข้าไปนะครับ วิธีการครับตาแมงมุมดองนะครับ เดี๋ยวต้องเอาอันนี้มาก่อน นี่ตาแมงมุมดอง ให้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ลอมต่อไปนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่เล่น Let's Play ตัวเองพอดีว่าพี่เขาเลิกเล่นนะครับ ผมก็เลยเอามาสานต่อนะครับ แล้วก็ได้รับอนุญาตจากพี่เขาแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมได้ขอแล้วนะครับ โดย villager ตัวนี้โดยวิธีการแบบนี้ผมได้มาจากพี่ปอนสตรีเพลเยอร์นะครับ ใครที่ได้ดูก็จะรู้นะครับ เสร็จยังเนี่ยอ๋อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้น้ำยาเจ้าตัวนี้มานะครับ งั้นให้ใส่ผง creeper เข้าไปนะครับ มันจะได้สามารถปาได้นะครับ ใส่ผง creeper เข้าไปนะครับ อึบอึบอึบงับงับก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 ับเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้แบบปลามานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้3ขวดนี้ครับ นี่ วิธีต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง เอานะครับ กลับมากันต่อนะครับ โดยต่อไปนะครับ ให้คุณปายาเข้าไปนะครับปาแบบห่างๆนะครับ ปึ๊บ มันก็จะติดยานะครับ หลังจากนั้นให้เอา แอปเปิลเข้าไปครับ ก็ถอยออกมาไกลๆนะครับ แล้วก็รอมันครับ รอมันต่อไปเรื่อยๆครับ ระหว่างนี้เราก็หาอะไรคุยกันรอนะครับ ถามว่าทำไมไม่ลงคลิปเลยก็เพราะว่า แบบว่า ไม่มีเวลาว่างครับ ก็ เบื่อครับว่างั้นอ่ะ เงื่อนนี้3 นาทีแปลกไง ตอนกว่ามันจะกลายนะครับ ไม่ต้องหนีไปไหนนะครับ เราจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันไม่เป็นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ พอดีว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นไหมนะครับ ถ้าไม่เป็นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะที่ว่าผมก็ยังไม่ได้หัดทำนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มทำนะครับ ไปดูคลิปเข้ามานะครับ โอเค ลองไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับใจเย็นๆ เวลาเราเหลืออีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ช่องพี่เขาไว้ด้านล่างนะครับ ใครที่อยากไปดูก็ไปดูได้ นี่ครับ มันกลับเป็นแล้วครับ นี่ครับ เป็นซอมบี้ จากซอมบี้วิลเลจเจอร์ก็จะกลายเป็นวิลเลจเจอร์ธรรมดาครับ โดยสามารถแลกเนื้อเน่าได้นะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะทำเป็นนะครับ วิธีการทำก็ทำง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากครับ อ้าว เมื่อกี้นี้ผมเห็นแวบๆ เฮ้ย เจ้าตัวนี้มาทำไม อ้าว เวรแล้วครับ เวรแล้ว ไม่ต้องเข้ามา แกมันหมดประโยชน์แล้วไปไกลๆไป ตายซะเถอะ เรียบร้อย เดี๋ยว แคปหน้าจอครับ เอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ